วายไลฟ์ช h อปปิ้งนะคะหลายคนถามโซอี้ว่าทําไมเราจะถึงต้องใช้ไลฟ์ช้อปปิ้งด้วยนะคะวันนี้โซอี้มีเหตุผลดีๆมาฝากถึง4ข้อด้วยกันค่ะข้อ1นะคะเราสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆได้ค่ะหลายคนอยากจะได้ลูกค้าใหม่มากเพราะว่าเราทําการตลาดมาหลายปีคนติดตามไลน์โอก็มีแต่ลูกค้าเก่าการเพิ่มลูกค้าใหม่เราก็จะต้องหาชแนลใหม่ๆช่องทางใหม่ๆในการสื่อสารกับลูกค้าออกไปซึ่งไลฟ์ช้อปปิ้งก็เรย เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ทำให้ผู้คนพบเจอร้านค้าของเรานั่นเองค่ะส่วนข้อที่2นั่นคือว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทำให้แผนการสื่อสารของเราเนี่ยครบวงจรน,นั่นเองนะคะ,ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะวางแผนให้การสื่อสารการตลาดของเราเนี่ยครบทุกช่องทาง Line Shopping ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยค่ะข้อที่3ค่ะ ะช่วยเชื่อมโยงร้านค้าออฟไลน์ line, และก็ออนไลน์ของเราด้วยวันนี้สําหรับใครที่ทําธุรกิจมีหน้าร้านก็เรียกว่าเป็นร้านออฟไลน์ line, เนาะเราก็สามารถมี QR code ให้ลูกค้าสแกนปึ่งนะคะแล้วมาติดตาม Line Shopping หรือ LINE OA ของเรานะคะหรือ My Shop ของเราเนี่ยบนโลกออนไลน์ได้เราก็จะได้ลูกค้านะคะจากโลกออฟไลน์ line, มาติดตามออนไลน์ของเรานะคะข้อที่4นะคะนั่นคือได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้นด้วยการเพิ่ม ยอดขายผ่าน l i น์พอย n ์นั่นเองค่ะหลายคนถามว่า l i น์พอย n ์คืออะไร l i น์พอย n ์นะคะคือวันนี้ลูกค้าค่ะที่เขาซื้อของผ่าน LINE SHOPPING เขาสามารถได้รับ l i น์พอย n ์นะคะแล้วไลน์พอย n ์เนี่ยก็เอามาเป็นเงินสดนะคะในการซื้อของในร้านค้าต่างๆบน l i น์ช้อปปิ้งเพราะฉะนั้นร้านค้าของเราถ้าเกิดว่าได้โปรโมทบน l i น์ช้อปปิ้งเนี่ยเรียกว่าก็สามารถเพิ่มยอดขายได้นั่นเองค่ะอ่ะคราวนี้มาดูว่า พอเราได้โปรโมทบน Line Shopping เรามีโอกาสโปรโมทณนะตำแหน่งไหนบ้างต้องบอกเลยตำแหน่ง Wallet นี้สุดยอดมากๆนะคะซึ่งร้านค้าของเราจะไปปรากฏบน Wallet t แทนะคะและถ้าเกิดเราเป็นร้านค้าที่ขายดีมากๆนะคะตัว Line Shopping เองนะคะเขาก็จะคัดเลือกร้านค้าของเราเนี่ยให้ไปอยู่ในดิลพิเศษจากร้านค้าได้รวมถึงถ้าเกิดเรามีสินค้าใหม่ๆที่น่าสนใจมาเราก็สามารถโปรโมทในตำแหน่งไอเทมใหม่สุดปังได้ด้วยกันนะคะอะ และไม่น้อยหน้าไปกว่านั้นตัว Line Shopping เองก็มีการไลฟ์ค่ะสามารถถ่ายทอดสดได้ถ้าวันนี้เราเป็นร้านค้าที่ได้รับการแนะนำเราก็มีโอกาสที่จะไลฟ์นะคะร่วมกับ Line Shopping ใน Line Official a c แอคเคาของเขานั่นเองค่ะคราวนี้มาดูกันนะคะว่า Line Shopping เขาชอบร้านค้าแบบไหนการที่เราจะได้โปรโมทบน Line Shopping ข้อแรกเลยคือเราจะต้อง มี My Shop ก่อนนะคะร้านของเรามี My Shop ก่อนแต่ว่าเขามีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆที่จะได้รับการโปรโมทค่ะมาบอกเรื่องแรกเลยเรื่องแรกก็คือว่าร้านค้าของเราจะต้องมีสินค้านะคะ3รายการขึ้นไปค่ะ การใส่สินค้าน้อย,อยก็อาจจะทําให้ร้านค้าเราดูไม่น่าสนใจเพราะฉะนั้นค่ะเรามีสินค้าเยอะแค่ไหนใส่เข้าไปให้ครบค่ะต่อไปค่ะข้อที่2ค่ะก็คือว่าร้านค้าของเราก็ต้องมีระบบชําระเงินและบิด l ลายเพย์นั่นเอง l ลน์ช้อปปิ้งเขาก็จะชอบคุณเป็นพิเศษค่ะและข้อที่3นะคะก็คือเราจะต้องเป็นร้านค้าที่มีพรีเมียมไอดีทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำง่ายนั่นเองเวลาเราเปิดบัญชี Line Official Account มาค่ะตอนแรก เราจะได้เบสิกไอมาใช่ไหมคะแต่เราสามารถซื้อพรีเมียมไอดีทำให้ลูกค้าจดจำง่ายแล้วก็คนมาติดตามเรามากขึ้นด้วยนะคะที่สำคัญค่ะ Line Shopping เขาก็ชอบร้านค้าเราเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีครบทั้ง3ข้อนี้แล้วมีอะไรบ้างนะคะหก็คือมีรูปสินค้าชัดเจนมากกว่า3ชิ้นนะคะข้อที่2ก็คือมีระบบการชาระเงินและบิดรายเพยและข้อที่3ก็คือว่ามีพรี แค่นี้นะคะคุณก็มีโอกาสจะได้ปโปรโมทผ่านไล n ์ช้อปปิ้งแล้วค่ะอ่ะคราวนี้มาดูว่าถ้าอยากขายของผ่านไล n ์ช้อปปิง้งจะต้องทำอย่างไรค่ะเงื่อนไขที่สำคัญเลยนะคะก็คือต้องใช้ไมชอปค่ะ อืมแล้วมีกันหรือยังคะอ่ะวันนี้ใครยังไม่มี My Shop ฟังดีๆนะคะโซอี้จะมาเล่าถึงข้อดีของการใช้ My Shop ให้ฟังนะคะหนึ่งเลยต้องบอกว่าเขาเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขายของเรานะคะให้ตอบโจทย์ธุรกิจการขายของบนโลกออนไลน์เป็นระบบหลังบ้านที่สำคัญมากๆถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยต้องรีบดาวน์โหลดไว้เลยนะคะต่อไปค่ะข้อที่2ค่ะ เราสามารถเปิดร้านค้า My Shop ได้ฟรีๆเลยนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ได้โปรโมทผ่าน Line Shopping ด้วยนะ,ะรวมถึงการที่เรามี My Shop เนี่ยเขาก็ยังจะเป็นเครื่องมือช่วยขายทำให้เราเนี่ยสามารถออกออเดอร์ทันทีผ่านแชทได้และอีกทั้งเรายังสามารถจัดแคมเปญต่างๆผ่านตัวฟีเจอร์ที่ My Shop มีด้วยไม่ว่าจะเป็นการให้คูปองลูกค้าหรือการบอดแคสในรูปแบบต่างๆ